นั่นไงกระรอก
เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อทำอะไรเนี่ยเนี่ยหลักฐานตำตาเลยหลวงพ่อฆ่าสัตว์
ก็หลวงพ่อ
มันผิดศีลนะครับฆ่าสัตว์อ่ะ
ข้ากระรอกน้อยแสนน่ารักหลวงพ่อเลว
เฮ้ย ช่วงเนี้ย ไม่มีคนมาถวายอาหารเพลเลยข้าวสักหม้อข้าวสักจานก็ไม่มี แบบเนี้ย พวกเราเนี่ยได้อดตายทั้งวัดแน่ทำไมคนถึงหมดศรัทธากับศาสนาแบบนี้นะทำไมพระดีๆแบบเราเนี่ย ถึงต้องออกมาล่าสัตว์เองแบบนี้ด้วยนะต้องหากระรอกกินเลย เฮ้ย นั่นไงกระรอก โอ้ย ไม่โดน อยากฉันข้าวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อทำอะไรเนี่ยผมเห็นนะเมื่อกี้ยิงยิงกระรอกใช่ไหม
อะไรโยมอะไร
นั่นไงอ่ะธนูอยู่ด้านหลังอ่ะ นี่ไงครับ
เนี่ยหลักฐานตำตาเลยหลวงพ่อฆ่าสัตว์
หลวงพ่อเลว ผมอ่ะจะแฉให้คนทั้งหมู่บ้านได้รู้เรื่องนี้ว่าหลวงพ่อฆ่ากระรอกน้อยแสนน่ารัก
ก็หลวงพ่อ
มันผิดศีลนะครับฆ่าสัตว์อ่ะผมเป็นเด็กผมยังรู้เลยทำผิดศีลอย่างนี้ไม่รอดแน่ไอ้พระปลอม
อาตมาแค่อยากจะบอกว่าข้าวที่วัดอ่ะไม่มีเหลือแล้วนะจ๊ะโยมเพราะคนน่ะ หมดศรัทธาในศาสนาแล้วบางคน เขาก็เลือกที่จะไม่มีศาสนาเด็กรุ่นใหม่น่ะ ก็เลยไม่เข้าวัดกันทำให้วัดอาตมาไม่มีข้าวจินไม่มีข้าวจิน
จินอะไรแค่พูดหลวงพ่อก็พูดไม่ชัดอยู่เลย
เฮ้ยอย่าไปว่าท่านสินายอ่ะเมื่อกี้ก็ยังพูดไม่ชัดเลยเดี๋ยวฉันน่ะ จะไปหากระรอกให้ท่านเองเดี๋ยวผมมานะครับหลวงพ่อ
เฮ้ยปอเป็กอย่าไป แกหลอกเพื่อนฉันได้ แกหลอกฉันไม่ได้หรอกไอ้พระปลอม
นี่ ทำไมนายไม่ช่วยฉันล่ะ
ยังไงฉันก็ไม่เชื่อหลวงพ่อหรอกว่าเขาคือหลวงพ่อตัวจริง งั้นฉันไปล่ะ
เฮ้ยก่อนจะไปอ่ะนายก็ไหว้ท่านหน่อยสิ
เอาได้
เฮ้อคนแบบนี้น่ะ เดี๋ยวผลกรรมก็ตามสนองซะหรอก เฮ้ยนี่มันกระรอกนี่นะเสร็จฉันละ นี่ครับหลวงพ่อกระรอกเนี่ยผมหามาได้เดี๋ยวผมน่ะจะไปย่างให้กินนะครับ
ดีมากดีมากโยม
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยงูกัดฉัน งูพิษด้วยสิ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยนั่นใครอะ เฮ้ยตาฉันเริ่มพร่ามัวแล้วเฮ้ย ช่วยผมหน่อยครับ
เฮ้ยบอมบี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือว่า อาจจะเป็นเพราะกรรมตามสนอง ที่เขาทำไว้กับพระนะโอ้ไม่น่าเลยบอมบี้โดนงูกัดเลย เฮ้ เย่
โดนงูที่ฉันปล่อยไว้กัดอะดิ เกือบรู้เลยเนี่ยว่าเราอ่ะเป็นพระปลอม <laughs>
เชิญครับหลวงพ่อ
ฮะดีมากเจ้ากระรอกปลอมเล่นได้เนียนดีนะเนี่ยไป
อ้าวจะไปไหนล่ะครับหลวงพ่อ
เฮ้ย ไอ้เพื่อนปลอมเพื่อนเองอ่ะตายแล้วนะ
<laughs> เหรอครับผมรู้แล้วครับอ้าวแล้วเราจะไปหลอกใครต่อดีล่ะครับหลวงพ่อ
เฮ้ย คนนั้นไง น่ะอยู่กลางถนนน่ะ นายอ่ะไปเป็นเพื่อนเขาเหมือนเดิมนะ แล้วเราอ่ะ จะได้จัดการมันยังไงล่ะ